ระหว่าง ว่าหาน้ำมันระหว่างเอามา
นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะไป ตอนนี้มาพักอยู่บ้านหลานสาว ทีมงานหัดระวัง ลูกกันสาวยายดอกไม้แม่ป้าดอกไม้ มากินข้าวอยู่นี่ อาบน้ำอาบในอยู่นี่พักผ่อนจักหน่อยก็ออกไปงานแล้ว อำนาจอาบน้ำแม่นาด หลานสาวตุ่มหลานสาวเกียม หลานสาวแอวหลานสาวโก
ลาสาวเยี่ยม
มีสามสาวสี่สาวตะกี้ก็เป็นแดนเซอร์เต้น
ใช่
ไปเต้นอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาเมืองในปิดผมก็บอกฝาหมอมาปิดแน่
แต่กี้นางก็สวยเด้นางบ่อ้วนเด้
บ่อ้วนนี่กัน
<laughs> อัน <coughs> ชัชวาลอะไรนะ ชัชวาลท่านระวังบ่
แม่จ้าเอาก็ตักหลายถ้วยแต่หน้ามากิน
ของหน้ามาได้ทำมาเหลงไหม
น้าบอก
หมอน่ะบ่กินมาลาเนี่ยแม่
กิน กินแล้ว
เอาก็จะกินนี่ไม่แต่เดี๋ยวไปหาปลาหมอปิดไว้ตั้งไว้โต๊ะ
กลับมานั่งกินยักเทียนี้พี่แต่ยางไวๆอยู่
แล้วเดี๋ยวไปหาหมอก็มาดิอายไม่อายนี่อายเห็นใจมากหรือยัง
<laughs> ย่างยังมือโหลดเนาะสู <laughs> อันนี้น้องสาวเนาะ
นี่แกงเห็นเมืองอายดอก
น้องอายหลานสาว
มาเลย
โอ้เป็นสาวเลยเว้ย
ดูเยอะแยะมา ข้าวถุนตักลงอ่ะข้าวเหนียวก็มี
เออ เป็นสาวแล้วน้องสาวอาย เรียนฮอดไสแล้วกะ จบไปใก
มหาลัยแล้ว
ล้สิจบแล้วติ
มหาลัย
ต่อไปก็ได้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ
แล้วไม่หมออะไรเลย เนี่ยมันกลาง
ใครอยู่มันไปตกหม่องมีเงินเนาะ <laughs> ตกหม่องเขาบ่มีเงินบัด <coughs> อันนี้ใครอยู่ อันนี้หลานสาวตุ่มลูกสาวยายดอกไม้ เทิงครู ขาดสาวโกกับสาวแอวสาวอ้อย
สาวอ้อยสาวอ้อยอยู่หมองนึง
สาวอ้อยก็เฮ็ดงานอยู่หม่องหนึ่ง อันนี้คือแกงเห็ดเผิงค่ะพี่น้อง
อันนี้เพิ่มมาคักเลย
แกงเห็ดเผิงใส่ไข่มดแดงตำบักหุ่ง
ปลาร้าบอง
ปลาแดกบองสมผักเสียนพะนะ
แล้วการยอดแค่ลวก
เออโอ้ยมีแต่อาหารบ้านเฮา คุณแม่ก็กินแล้วล่ะ อั
คุณนาเราก็กินแล้ว
นถ้ากินนั่นแกงเห็ดกับทนพิษบาดแผลบ่ไหว
ว่าวันนี้
<laughs> ทนพิษบาดแผลบ่ไหวว่ามันแกงเป็นโอ่งหมดพี่น้อง
หม้อนึงก็พอดีแล้วมันคนหลายนะพี่น้อง
<laughs>
แซ่บจังว่าจังแกงสุดจังว่า ฝีมือก็ว่าเป็นสุดยอดอยู่แล้วเว้ย
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
โคตรบ่น่ะ
โพดแล้วโพดแล้วใส่หลายแซ่บหลายบ่
บ่ใส่หลาย
ก็คือได้
ประมาณทัพพีหนึ่งนี่แหละติ
บ่ฉันบ่ใส่หลาย
แต่ไม่ได้หลายแต่ไม่ได้หลาย
ฉันบ่ใส่หลายฉันใส่พอดีฉันกินเป็นฉันตาเป็น
เออ เออ
นุ่มโจว่ารับโทรศัพท์ได้บ่
มาไปบุ มาฮอดงานไป
ไหว แล้วสิมาไว้อยู่หัวกระเทียงอยู่ แล้วว่าหน้าตาบายไหม
อาจจะมายังไม่ถึง
อะไรมากินโค้กเร็ว
ตักไม่ร้านเนี่ย
อาจจะยังไม่ถึงบ้านงานเนาะ
ตัก
อันนี้
ตักไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้ยาผ้าแกไม่ใส่ไข่มดแดงนะป้าก็เลยใส่ไข่มดแดงอะแยกออกไป
อันนี้อ่ะ เอาเทใส่เลยเทใส่เลย
ถ้าตักเมื่อกี้เลยเนี่ย แต่ถ้า
ตักไว้ให้แม่เหรอ
แกไม่เอาไข่มดแดงก็หยิบไงก็หยิบเอง หยิบไงอย่างนั้นไหม
เออน้ำใส่ พ่อพี่ได้ยังนี่
ใหม่ๆจะตั้งแต่ออกเลยเนี่ยมัน5 นาทีเลย
อันนั้นเห็ดขมมาขึ้นกับแสบอยู่ดิ ใส่เอายายผักอันนี้นั่น
อันนี้ไผนี่
รถร้านค้าดิ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้ออาหารหลัก ตำบักหุ่งปองปลาแดกส้มผักเสี้ยน
แกงเห็ดเพิง
แกงเห็ดเผิ่งพะนะ
ใส่ไข่มดแดง
ลูกสาวเกียมลูกสาวอันตุ่ม
กราตุ่มแกง
มา นอนแค่
แล้วก็
ยอดแค่
เขาเจ้าเอิ้นว่าลวกอันยอดแช่
ยอดแค่ปลา
ลวดดอกแค่อัน ดอกแค่เอา ดอกแค่ปลา
แค่บอก
ประมาณแกงเห็ดเพิง
มันน่าถ้ารู้แล้วของมัน
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเป็นตาอร่อยอยู่ดอกแกงหม้อหนึ่งเอาโลด คุณแม่ก็กินซ้ำนั่นล่ะ
ตำบักหุ่ง
เสียงกระเพี้ยนไป
มันเหนื่อยเนาะคุณแม่
พักผ่อนไม่เพียงพอ เอาอีแม่ม่านแม่เป่งคือบ่มากิน
โอ้โหว่าอยาก
เออ
ฮัลโหล เออไม่ใช่กูเล่าหูแล้ว แต่ส่งให้เราเลย
ของทหารแล้วเพิ่มไปเลยของหน้ามันน่ะ
ของนภาบัน683มันบ่โอ้83มีบ่ของหน้า
นี่
นี่กระจายเครื่องนี่ 83เออ
กับบินแรกอะดิ กับบินแรกแม่ของหน้าดินี่
เออนี่เด้อยู่ในไร่นี่มันมี83แล้วก็68กระจายเครื่องนึงมันบ่
เอา ถ้า
เออเดี๋ยวจองให้มึงเออ
นี่เดี๋ยวของเรา
เอาอันนี้ใจเคืองแต่
เดี๋ยวให้มึงนี่
โอ้ยคันใจเคืองก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิบ่ได้มาซื้อหม้องมันเต็มพี้ติ
อย่างก็ไม่ถึง
เนี่ยหน้าเราไม่ได้กินเลย ทั้งสามตัวมึงแบบก็ถึงมาหลายนี่ ไม่รู้ไม่เอาแล้ว
เออ อันนี้จดมึงเอ้ยเหรอ เราส่งไลน์มามี83กับ86ใจเกิง โอเคเอ้ย
หมดแล้วลงแล้ว
ว้าแก่งนี่แซ่บ แอวนั้นมาหอดเลย
เนี่ยคุณหอนได้
กินข้าวกับแนวกินกับอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่คม บักฮุง เนี่ยจะโทรหาลุงตู่ไหม
มันร้อนกินหยังก็ส่ำนั้นล่ะ
เรื่องนี้มันคือมันขายเสียงมันเดี๋ยวอำเภอเมืองเดียวกันมารับไม่ดี
แม่น ฉันยังสิเจ้าของตัวนี้ ฉันก็สิได้นัดเขาเจ้ามืออื่นมั้ง
สิไปสิแม่บ้านมื้อใดล่ะ
วันที่7ที่8
งานช่วงเมษาก็สิเฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะ ผู้เฒ่า เอาผู้เฒ่ามา รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าวันที่14คือเก่าหั้นล่ะ คันบ่มีงานเบิ่งงานก่อน
เออ
บ่มีงานดอกติวันที่14น่ะ
แต่หน้านั่นไง
ก็สิเฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าแล้วก็เงินใส่ซองคือเก่าหั้นแหละ เคยเฮ็ดตามประเพณีแล้วก็
หน้าเราเป็นคนเราสำบายหน้าบ้าน โอ้ยสำบาย
ญาติรวมกัน
ร่วมญาติ
ร่วมญาติกัน
ร่วมงานอยู่นี่น้ำนายอยู่มือ
ค่ะ
ไอ้นายเหนือมันอยู่บ้านบ่นายเหนือ
บ่อยู่จั่งใดเลาไปนำเพชรลำเพลินแล้ว
โอ้บ่า
เลาไปเป็นแม่ครัวให้เพชรลำเพลิน
เออเอามาพอดีได้ล่ะมากินข้าวมา
เอ้า วัฒนาเสียวัฒนา
มาแล้วเสียวัดมากินข้าวแกงเห็ดเผือกเลยเร็ว
เบิ่งเขาซื้อเบียร์ไว้หาหกคน
ป๊า
มานั่งนี่
ด มันร้อน
มากินข้าว
มันแกงเห็ดพอดีนั่น
ไปแกงเฮ็ดพอดีว่ะ
มาเนี่ยแกงเห็ดเผือกเนี่ยอย่าตั้งออกมาเนี่ยมาล้างมือน่ะน่ะก๊อกน้ำนั่น
มาไม่ได้แกงเฮ็ดแล้ว
ล้างมือกันล้างมือกัน
เนี่ยผู้เสียการบัตรแห่งเรื่อง
<laughs> พี่น้องเวลานั้นก็ขึ้นไปบ้าน ไปหมู่14อยู่บ้านแพงพู้นล่ะ แล้วก็ร่วมญาติกัน ไปทำบุญหา
แม่จะเอาหัวปะในทั้งหมดด้วย
สงฆ์พระสงฆ์เจ้า อุทิศส่วนกุศลไปให้ บุพการีที่ล่วงลับไป
ฮัลโหล ฮัลโหลผู้ใดเนี่ย ผู้ใดก็ เอออันนี้ยักบาทเอาเรียกเป็นที่มาเนี่ย เออเดี๋ยวเด้อ เอา ยังอีก
โอ้นายเหนือไปเป็นแม่ครัว
เออ ให้เป็นแม่ครัวให้ผู้ใหญ่บ้านประจำเลยเดี๋ยวนี้
ยังอีก
<laughs> เฮ็ดอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดยามออกไปลำ
36ยังก็
อยู่ก็ไปอยู่มงคลเนาะ
36ยังก็36ยัง โอเคคือวางไหน โอเคเดี๋ยวโอนในตอนนี้ เออเอา
ปาหน้าเด้ปาหน้า
811
เนี่ยน้ำเนี่ยแกงเห็ด
ปาหน้าเด้
ฮะ
ปาหน้าเด้
มาเดี๋ยวไปเอาเสียว่า
ครับครับครับ
มาก็ไปบองแซ่บหรือยัง
เดี๋ยวโอนจักบาทได้จักบาทล่ะ
เอาแม่
จ้าเดี๋ยวโอนให้จ้า
เอาเนี่ยซ่อนนี่ผมมีคนกินนั่งหันด้วย
ปาหน้าแถวนะ
เออนั่งเนี่ย
นี่ละ
อันนี้ถ้วยอันเจ้าเอาแค่แกงบอกคือเอาบ้างซ่อน แซ่บแซ่บ
โอ้ยก็ได้กินเห็ดเผือกเมื่อวานเห็นอยู่เห็ดเผือก
ปาดอันเมื่อวานนี่เขาจะบอกให้ไหมแกก็เลยซื้อมา3 โลว่าสิมาแกงซื้อหมูนากินว่านุ่มโจที่เขามา เนี่ยสมพักเสียงนี่แซ่บคักละแกงแซ่บอีหลี เนี่ยเรา
อันนี้
พี่แย่มาเลี้ยงเบียร์
หลานชาย ส.วัฒนา
เอาแม่เบียร์แม่
เสี่ยเสี่ยเสี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากบ้านแพงพู้นล่ะหมู่14นำกัน เพิ่นมาทำธุรกิจ
เฮ็ดงานอยู่
อันนี้เบียร์แม่แม่นั่งมา
<coughs> ทำธุรกิจอยู่อ่ะ
ร้านเบียร์
เอาเบียร์มาแต่ทำมันแก้ว
อยู่งมอตะเวมอตะเว
มอเตอร์เวย์พะนะ
มาแล้วเปิดมาแล้วนั่นแก้วอะไรนั่นแก้วแบบเขาเอาไปเบอร์
โอ้มาอยู่พี่ จนว่า ร่ำว่ารวยแล้วล่ะเขาก็ได้ไผอยู่ ลูกหลานสุผู้สุคนทำธุรกิจไผมันเนาะ
เอาหน้ามาหาที่อยู่นี่อยู่
นั่นไปเอาเสียอยู่รถ
เอง อยู่เรียนนะใครเนาะ
น่าดูเรียกมือแรงกับม้วนกุ๊บเลยมือแรง
ว้าย
คุณนายอยู่เรื่องหมกแปดกันเถอะกันให้ร้านพันหนึ่งเด้อ
ไล่ถือเลขตัวมันไปอยู่บ้านน้ำมันหันเล่าหันโอ้ถือตุ้ง
ค่าร้านมันก็จดอ่ะ
ถือตุ้งไว้
เราถือตัวละ2,000หมดอ่ะ เราถือ68อ่ะ68 2,500 2,500
โอ้
หนึ่งก็คือมาจะจนเล่าหนึ่ง ก็เลยไปเป็นค่ารัฐเรื่องมาถึงมาล่ำ68 1,500 2,000
68 บน69ล่างไปจั่งซั้นว่าติ
คุณเราถือ68 2,000เนี่ยคุณหนาของหนาเป็น2,000แล้ว68บนเอามาแค่1,500เด้
ว่าแม่ถุงหัวเก่าฉันได้ส่งให้ไม่มีไป เจ้าได้จดป่ะ
ต้นแบบนี้เป็นที่
เอาจะไม่ได้ไทย
สวยเจือสวยขาย
ไม่ได้ขาย
ฮะ พีดบ่
เอาคลิปนี้สัวแต่เลี้ยงเลขเนาะข่อยปิดคลิปก่อน <laughs> อันบ่ไปไสมาไสซุมนี่สัวแต่เลี้ยงเลขข่อยปิดคลิปจักบาทก่อน
เฮ้ยแต่คุณนา เดี๋ยว ของคุณนามันเป็น1,500
พี่น้อง
68
มื้อแลงนี่ให้โชคให้หมานให้พี่น้อง FC แฟนคลับทั่วโลก
ของคุณนามัน แต่ว่าสูง68คุณนาเป็น 2,000เด้แม่
โชค โชคหมานนำกันเด้อค่ะเด้อ
เล็บเลย
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
แบบนี้ว่า แต่ว่า
โชคๆหมานๆนำกันเด้อรวยๆเฮงๆปังๆรวยๆรวยๆเฮงๆเฮงๆปังๆๆให้หมานให้หมานให้หมานพี่น้อง
บ่ต้องปิดดอกเข้าเอาแล้ว เดี๋ยวรับ
แล้วก็มื้อแลงจังมาม่วนกันเด้อค่ะเด้อโชคหมาน
โอ้แม่งแม่งวัน
ให้พี่น้อง FC
นี่จับตรงเขาเรียนแม่
มีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจน
ฉันต้องให้แล้ว
พวกเก่า
ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อจักหน่อยเดี๋ยวนี้คุณแม่
แปดหกเป็นเกียรติน้ำเพิ่นแม่
สุภาพอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวกินข้าวแล้วจักหน่อยก็สิออกไปหม่องสถานที่
ยังไม่ได้เอาหกเก้ายังไม่ได้เอา ต้องให้ธนาภาพ
สิไปขายบัตรโอ้สิไปขายน้ำ
เขาไปให้ลงของมาหกเก่า
ไว้เลย
บ่ทันได้ไปซื้อของอยู่ค่ะพี่น้อง
บ่เนาะ เอาแปดหก
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเฮาจังมาว่ากันใหม่
บอกมันต้อง
เอา83
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่สามเขาว่าเอาหกเก้าก็ได้
โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาด
เอาไปแม่ต้มก็ไปจะนั่งนะ
บ่มีจะไม่ได้จด
บึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ